ลิซ่า BLACKPINK ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นศิลปิน K-pop ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดบน Instagram สวัสดีค่ะ คลิปนี้แอมมีข่าวความเคลื่อนไหวของลิซ่าเกี่ยวกับสถิติสุดปังมาฝากค่ะ ลิซ่า BLACKPINK ผู้ติดตามมากกว่า 87 ล้านคนบน Instagram เมื่อวันที่ 25 นะคะ เวลาเกาหลี Instagram อย่างเป็นทางการของลิซ่ามีผู้ติดตามเกิน 87 ล้านคน ซึ่งปัจจุบันนะคะผู้ติดตามนะคะถึง 87.2 ล้านคน ความก้าวหน้าของผู้ติดตามนะคะในครั้งนี้ถือเป็นสถิติอันดับหนึ่งในบรรดาศิลปิน K-pop และคนดังในประเทศ และอันดับ 3 ในหมู่คนดังเอเชีย ลิซ่าได้สร้างสถิติโลกใหม่สำหรับผู้ติดตามศิลปิน K-pop มากที่สุดใน Instagram เป็นผลให้ลิซ่าได้รับการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการใน 5 หมวดหมู่ของ Guinness World Records นอกจากนี้ข้อมูลของ Hi Auditor ซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์การตลาด ลิซ่า BLACKPINK ยังครองอันดับหนึ่งในชาร์ต Instagram Top Music Influencer และลิซ่ายังติดอันดับ 9 ในชาร์ตผู้มีอิทธิพลบน Instagram 1,000 อันดับแรก เขาเป็นศิลปิน K-pop เพียงคนเดียวใน 10 อันดับแรก ความปังความ Impact ของลิซ่ายังไม่สุดค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 26 มกราคม 2023 นักร้องนักแสดงสาวค่ะ แอชลีย์ พาร์คได้โพสต์ภาพคู่กับลิซ่า BLACKPINK บน Instagram เป็นรูปที่แฟนๆทั่วโลกตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ บางคนก็บอกว่าในเมื่อน้องรันวงการนักแสดงแล้ว อยากให้น้องได้เป็นนักแสดงเต็มตัวบ้างค่ะสำหรับแอชลีย์ พาร์คนะคะ ปัจจุบันอายุ 31 ปีค่ะ เกิดที่แคลิฟอร์เนียนะคะ สหรัฐอเมริกาค่ะ เธอเป็นนักแสดงนักเต้นและนักร้องชาวอเมริกันที่นิวยอร์กซิตี้สัญชาติอเมริกันและหลายคนนะคะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะเธอค่ะคือหนึ่งในนักแสดง Emily in Paris นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะสาวๆ BLACKPINK ยังคงกวาดล้างสถิติและสร้างใหม่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ รายงานจาก Box Score BLACKPINK World Tour เป็น World Tour ศิลปินเอเชียในอเมริกาที่ทำเงินสูงสุดในประวัติศาสตร์ 31.6 ล้านตั๋ว 120,000 ใบจากคอนเสิร์ตที่รายงาน 10 ต่อ 12 รอบขาย 100% ทุกรอบ BLACKPINK เป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำเงินในอารีนาคอนเสิร์ตต่อรอบสูงสุดในประวัติศาสตร์อเมริกา จากคอนเสิร์ตที่ชิคาโกรอบเดียว 3.373 ล้าน ยังเหลืออีก 4 รอบที่ยังไม่รายงานเลยก็คือแฮมิลตันกับ LA ค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นสถิติที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ